กองขยะหรือเปล่า
น่าจะเป็นคนนอน
ฮะ
ไปเจอกับคุณลุงท่านเนี้ยก็มันเหมือนกองขยะแล้วมันจังหวะผมหันไปดูอะไรขยับเป็นคนเลยก็กลายเป็นคนแล้วแกก็ป่วยแกไม่มีที่ไปแล้วจะไปนอนตรง ลมๆก็ไม่ได้เพราะส่วนมากเขาจะมีเจ้าที่กันหมดแล้วชีวิตเขาต้องเอาตัวรอดอะครับอันไหนที่มาคุมกายได้กันฝนตกเขาก็ทำครับ
กองขยะหรือเปล่า
น่าจะเป็นคนนอน
ฮะ
คนเมื่อกี้มันสั่น
ใช่เหรอ
คนนอนคนนอน คนนอนนี่แหละ
ลุงพี่
หลับแล้ว หายใจอยู่นะขยับอยู่นะ
หลับเอาร่มไหมคะ
เอาร่มไหม
นี่
เอาร่มไหมกันอีกทีนึงครับ เห็นไหมคนบอก
ลุงโอ้ลุกลุกลุกขึ้นมาก่อนทำดีๆปิดก่อนปิดอ่ะเปิดกลางร่มปิดผ้าไปก่อนค่ะปิดผ้าไปก่อนเดี๋ยวเอาร่มให้
ถือร่ม
ดู ลุงเอาร่มมาให้ค่ะ โอ้
กันไว้ทีกันไว้ที
ไม่ ไปหลบตรงที่ร่มๆมา มันไม่มีที่หลบ
แต่บางทีมันมีเจ้าที่ไง
เนี่ยลุงแต่ว่า
บางทีมันมีเจ้าที่ไปก็ไม่ได้ไง ใช่ คือเราเดินไปกับน้อง น้องสายเขาจะทำอาหารไปแจกแล้วก็ไปดูคนป่วยคนเจ็บอย่างเงี้ยครับเอายาไปให้เอาเสื้อฝนเอาร่มณวันนั้นเอาร่มไปให้กับยา ก็ไปเดินดูว่าใครเจ็บป่วยไหมไปเจอ กับ คุณลุงท่านเนี้ย ก็มันเหมือนกองขยะแล้วมันจังหวะผมหันไปดูอะไรขยับก็เลยเรียกน้องทรายอะไรขยับ เหมือนคนเลย ก็เลยเดินเข้าไปดูกันพอเดินเข้าไปดูเสร็จก็ถามเสร็จแล้วก็กลายเป็นคน แล้วแกก็ป่วยน้ำมูกเต็มเลยหมดเลยก็หายามให้แกดูแลแกก็ แกไม่มีที่ไป แล้วจะไปนอนตรง ลมๆก็ไม่ได้เพราะส่วนมากเขาจะมีเจ้าที่กันหมดแล้ว ส่วนมากเขาจะมีเจ้าที่กันหมดแล้วครับแถวข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับสอบถามเพิ่มเติมไหม ก็สอบถามว่าแกเป็นอะไรมั่งทำไมไม่มานอนแถวนี้ แล้วก็เราก็หาทางช่วยให้แกหาที่นอนให้แกคือณปัจจุบันคือเอาเตียงมาให้แกตัวหนึ่ง เพราะกลัวแกเปียกฝน เป็นเตียงพับๆอะครับก็มีคนใจดีให้มาอีกทีแล้วน้องทรายก็เป็นคนเอามาให้อีกทีครับผม ก็วันนี้ก็เข้าไปแกเริ่มดีขึ้นจะหายแล้วก็เอายาไปให้แกอีกชุดหนึ่ง คืออีกคนนึงอ่ะคิดว่าเป็นกองขยะแต่ผมบอกเฮ้ยไม่น่าใช่กองขยะเพราะมันขยับได้คิดว่าน่าจะเป็นคนคงจะเอาผ้าใบหรือพลาสติก สีเขียวๆคลุมไว้ซึ่งมันเหมือนกองขยะครับประมาณนั้นครับเก็บขยะมาครับ
แล้ว
ก็ชีวิตเขาต้องเอาตัวรอดอะครับอันไหนที่มาคุมกายได้กันฝนตกเขาก็ทำครับผมมาถามตอนหลังว่าทำไมมาอยู่อย่างนี้ก็คือประมาณว่า เศรษฐกิจมันแย่แกทำงานที่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้ ก็เลย เหมือนกับมาตายระดับหน้าครับมาหางานแถวนี้ทำอย่างน้อยตรงนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือก็มีข้าวกินเช้ากลางวันเย็นโดยประมาณนั้น คือที่เนี่ย หลังจากโควิดมามันเริ่มเยอะ ทีแรกก็ คนไร้บ้านมาเส้นราชดำเนินตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาเยอะมาก เยอะมากเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็หาทางผลักดันเข้ามาข้างใน ซึ่งเจ้าหน้าที่กับผมเคยทำงานร่วมกันผมก็บอกว่า ข้างในอ่ะ ถ้าจะผลักดันเข้ามาพี่ต้องหาจุดแจกอาหารเพราะว่าคนเขามาแจกอาหารให้คนไร้บ้านเยอะ พี่ก็ประมาณว่าเราก็บอกว่า เอาเจ้าหน้าที่มาจุดว่าโปรโมทว่า เราย้ายจุดแจกมาจุดนี้นะคนเขาก็จะตามมาข้างหน้าถนนก็จะคนจะไม่เยอะแล้วก็ขยะก็จะลดลงพอมาถึงในจุดจุดหนึ่งที่เขาอยู่เราก็จะคุมกันได้นะณตอนนั้นนะครับประมาณสัก2 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ย เหมือนเศรษฐกิจมันเริ่มแย่มากขึ้น เขาก็หาทางรอดโดยวิธีลักษณะแบบนี้ครับ ขายขยะมั่งเก็บขวดพลาสติกขายมั่งบางทีก็รับข้าวกล่องรับไปหลายๆรอบก็เอาไปวนขายมั่งอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อไปใช้ชีวิตประจำวันเช่นไปซื้อยาไปซื้อของใช้ประจำตัวอะไรครับยาสีฟงสีฟันของใช้อ่ะครับประมาณนั้นครับ ผมก็มองแล้วสงสารเขา ในอีกมุมหนึ่งก็สงสารตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้ ผมก็ค้าขายแถวนี้ก็แย่หมดเลยครับ แต่ทีนี้ว่าเราคิดว่าเราพอมีกำลัง บางทีเราเข้าไปช่วยส่วนมากผมจะเข้าไปช่วยประจำเพราะว่าเห็นแล้วว่า เราเป็นพ่อคนบางทีเห็นมากับเด็กมากับลูกเนี้ยเราเห็นแล้วสะท้อนใจก็พยายามเข้าไปช่วยนึกแล้วสงสาร หลายๆคนเด็กที่มาอยู่แถวนี้ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีโรงเรียนไม่มีรองเท้าไม่มีเสื้อผ้า ทางน้องทรายแล้วก็ผมก็พยายามช่วยกันอยู่ครับอยากให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามดูแลบ้างแล้วก็ อย่าดุมากบางทีบางคนดุบางคนก็ดีครับครึ่งๆอะครับมันมีทั้งดีทั้งและไม่ดีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะถ้าเมื่อก่อนไม่ไหวเลยครับเมื่อก่อนดูยกของเข้าไปคนพิการที่เขาติดเตียงเอาไปไม่ได้ก็เอาพัดลมเอาของใช้เอายาเอาแพมเพิร์สเข้าไป เอามาคืนแล้วนะครับตอนนี้เอามาคืนแล้วพอมีประเด็นเงินก็เอามาคืนถึงเวลาก็มารับของแจกซึ่งก็ ส่วนมากก็ เจ้าหน้าที่ก็อารมณ์อร่วยกันคือช่วงนี้เจ้าหน้าที่ดีขึ้น เขาก็ไม่มายึดเมื่อก่อนเขายึดของเลย เขามายึดของเลยแล้วคนก็ไม่มีที่นอน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ